ครับ สวัสดีครับผม ครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการกินนะครับผมว่า ซันมีเทคนิคการกินยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาซันลงรูปหรือว่าคลิปการออกกำลังกายในสื่อโซเชียลนะครับผม ทุกรูปทุกคลิปที่ซันลงไปเนี่ยคอมเมนต์นะครับจะถามกันมา ทุกคลิปทุกรูปเลยว่าซันกินยังไงนะครับผมมีเทคนิคการกินยังไงหุ่นลีนอย่างนี้นะครับ คุมอาหารไหมหรือว่าไม่คุมอาหาร ว่ามีเทคนิคหรือมี trick ยังไงนะครับผมวันนี้เราก็จะมาบอกกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมีอาหารเสริมมาแนะนำนะครับผมเป็น คอลลาเจนนะครับคอลลาทีนมา เป็นคอลลาเจนผสมโปรตีนจากพืชนะครับผม หลักๆก็ผิวพรรณเนาะแล้วก็บำรุงสมรรถภาพร่างกายนะครับผม แล้วก็ใครที่ออกกำลังกายหนักเนี่ยแนะนำเลยนะครับบอกเลยว่าข้อต่อเนี่ยสำคัญมากบำรุงข้อต่อโดยตรงเลยนะครับผม สำหรับคนที่อยาก ใช้ร่างกายนะครับผม ได้นานๆนะครับแล้วก็ต้องหมั่นคอยดูแลบำรุงรักษามันนะครับผม การยืดก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยบำรุงรักษานะครับผมแต่อาหารเสริมก็จำเป็นนะครับพวกบำรุงข้อต่ออะไรต่างๆนะครับผมสำหรับซันก็นี่เลย คอลลาทีนนะครับ นี่นะครับผม มาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับเทคนิคการกินของซันเนี่ยซันต้องบอกก่อนว่า เทคนิคการกินของซันเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย ใช้แค่การสังเกตตัวเองนะครับผม คือตอนแรกเนี่ยแน่นอนว่าคนที่เริ่มออกกำลังกายเนี่ยต้องกินดีแล้วนะครับผมกินดีในที่ดีก็หมายถึงแบบ เน้นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็พวกแร่ธาตุแล้วก็พวก ตัดอาหารจำพวกที่แบบมันจัดหวานจัดอะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือกินดีนะครับผมก็คือเน้นพวกแบบ คือ healthy food อะคืออาหาร clean อะคือแต่ ไม่ได้ clean จ๋าอะไรขนาดนั้นครับไม่จำเป็นต้องคืออกไก่อะไรอย่างงี้นะเนื้อสัตว์ทานได้ทุกชนิดนะครับแต่ขอแค่ ไม่ติดมันหรือว่าอย่าให้มันมันจัดๆก็พอนะครับผมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการกินดีนะครับผมแรกๆก็คือต้องกินดีแหละนะแต่เทคนิคการกินนะครับให้หุ่นลีนของซันเนี่ย ก็คือ คอยสังเกตตัวเองนะครับผม เวลาเราออกกำลังกายแล้วเนี่ย คือเวลาที่เราเริ่มออกกำลังกายเนี่ย เราจะรู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับเราต้องคอยสังเกตตัวเองนะครับว่า เรากินเท่านี้ ปกติ ดูเลยคอยสังเกตตัวเองตลอดนะครับว่าเรากินเท่านี้เราออกกำลังกายเท่านี้ ภายในระยะเวลาเท่านี้ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับน้ำหนักมันขึ้นไหมน้ำหนักหรือว่าน้ำหนักลงหรือว่าอยู่กับที่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางไหนนะครับคอยสังเกตตัวเองนะครับผมแล้วก็ ขอมาปรับใช้นะครับผมแต่แน่นอนแรกๆต้องกินดีที่ผมบอกไป ตอนแรกแล้วคือต้องกินดีเพราะว่า1ร่างกายเรา ยัง ออกกำลังกายได้ไม่เข้มข้นไม่หนักพอนะครับผมดังนั้น การใช้พลังงาน มันยังน้อยอยู่นะครับผมการเผาผลาญพลังงานมันยังน้อยนะครับ เพราะว่ายิ่งคนเราเนี่ยยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับผม system ในร่างกายของเราระบบในร่างกายของเราอ่ะยิ่งเราแข็งแรงกล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่เนี่ยการเผาผลาญของมันก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับผม ยิ่งคุณมีระบบในร่างกายของคุณที่แบบแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันก็ได้ยิ่งเผาผลาญ เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับผมดังนั้น ผมถึงบอกว่าแรกๆคนที่เพิ่งออกกำลังกายแรกๆเนี่ย วิธีการกินเทคนิคการกินก็คือต้องกินดีก่อนนะครับแล้วก็คอยสังเกตตัวเองตลอดนะครับว่า คุณกิน คุณไม่ต้องไปดูว่าแบบไม่ต้องไปฟัง ว่าแบบ กินอะไรอย่างนี้คำนวณแคลผมว่ามันปวดหัวอันนี้สำหรับตัวผมเองนะ คำนวณแคลต้องมานั่งคอยนับต้องมานั่งคอยดูนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ ปวดหัวนะครับผมแล้วก็ มันทำได้ไม่นานอ่ะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันก็เบื่อมันทำได้ไม่นานแล้วก็ต้องเลิกละ เหมือนกับการพวกแบบกินคีโตการทำ IF อะไรอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆมันก็ช่วยนะแต่ว่าสำหรับผมผมไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่า มันไม่ได้กินไปตลอดใช่ไหมล่ะมันต้องมีวันที่ออกมันต้องมีวันที่หยุดนะครับผม แต่สำหรับใครที่มีเป้าหมายนะครับในการลดนะครับผมสำหรับใครที่ทำคีโตกินคีโตหรือ IF หรือทำ IF เนี่ย มีเป้าหมายว่าจะลดมากี่กิโลก็ ทำตามเป้าหมายนั้นได้นะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ย ผมใช้เทคนิคของผมก็คือผมจะไม่แตะพวกกินคีโตหรือว่า IF เลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มัน ชั่วคราวไม่ยั่งยืนนะครับผมไม่ยั่งยืนนะครับ เวลาที่เราเข้ากินคีโตหรือว่าทำ IF แล้วเนี่ย ร่างกายเราถูกหลอก เหมือนเราหลอกร่างกายตัวเองให้ เร่งการเผาผลาญอะไรก็แล้วแต่แหละแต่สุดท้ายเนี่ยเวลาเราออกจากการกินคีโตออกจากการทำ IF แน่นอนมันจะมีเอฟเฟกต์ส่งผลกระทบต่อร่างกายบางคนอาจจะท้องเสียบางคนอาจจะอะไรมันต้องค่อยๆถอยออกมาครับผม พอถอยออกมาปุ๊บเรากินเหมือนเดิมก็อ้วนอีกแล้วก็ต้องมานั่งทำกินคีโตหรือ IF อีกนะครับผมดังนั้นอ่ะเทคนิคของผมก็คือจะแนะนำว่าคอยสังเกตตัวเองนะครับผม กินเท่านี้ออกกำลังกายเท่านี้ ภายในระยะเวลาเท่านี้ ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไหมผมใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่เคยวัดค่าไขมันวัดค่ากล้ามเนื้อวัดมวลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมพูดเลยว่าผมไม่เคยวัดเลยนะครับผมคอยสังเกตตัวเองผมจะคอยสังเกตตัวเองตลอดนะครับผมยิ่งเพราะว่ายิ่งมาก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ เคยอ้วนมาก่อนนะครับเคยอ้วนมากๆเลยอ่ะผมบอกเลยว่าผมอ้วนเป็น100 โลเลยนะครับแล้วตอนนั้นคือผมลดมา60ลดลงมาภายใน 3-4 เดือนอะลดลงมาเหลือ60คือตอนนั้นเป็นการลดน้ำหนักที่ผิดนะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่มีความรู้เลยเลยอดอาหารแล้วก็ออกกำลังกายอดอาหารไม่ดีเลยนะครับแต่ ที่จะพูดให้ฟังก็คือ พอมันได้ลดมาถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะมีความจิตนะครับผมว่าเวลาเรากินอะไรเราจะกลัวอ้วนนะครับผมเราจะกลัวแบบ คือช่วงที่เรามาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความแบบโรคจิตนิดนึงนะ มันเป็นทุกคนจริงๆนะเวลาใครที่เคยอ้วนแล้วพอลดมาแบบ ได้แบบมากๆเนี่ยมันจะมีความจิตนะครับผม กินอะไรก็กลัวอ้วนนะครับกินอะไรนิดนึงก็แบบเครียดละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถึงแบบ คอยสังเกตตัวเองตลอดนะครับมันก็เลยมา เป็นแบบนิสัยกลายเป็นสันดานกลายเป็นอะไรที่แบบทำโดยอัตโนมัตินะครับผมนี่ผมแบบ ปกติถ้าผมน้ำหนักขึ้นเนี่ยผมไม่ต้องวัดเลยผมรู้เลยเพราะผมน้ำหนักขึ้นดูข้อมือจับดูหน้าท้องดูอะไรอย่างเงี้ยผมรู้แล้วผมน้ำหนักขึ้น มันก็แล้วแต่ช่วงด้วยว่าเราต้องการให้น้ำหนักขึ้นไหมหรือว่าเราต้องการคัดนะครับผมอันนี้ก็ เขาเรียกว่ามันเป็นการเล่นกับร่างกายตัวเองนะครับผมมันเป็นการ ใช้เทคนิคเล่นกับร่างกายตัวเองนะครับเราจะได้รู้แบบเข้าใจร่างกายตัวเองเยอะขึ้น มากๆเลยนะครับผมดีกว่าคุณไปนั่ง ใช้วิธี นับแคลอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกับร่างกายตัวเองว่าดีกว่าว่าร่างกายตัวเองเนี่ยมี limit อะไรขนาดไหนแล้วก็ คอยสังเกต พร้อมกับพัฒนาไปเรื่อยนะครับเรา จะคอยสังเกตมันไปเรื่อยนะครับเราจะคอยปรับเปลี่ยนวิธีการกินไปตาม กิจวัตรประจำวันหรือการออกกำลังกายของเราได้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมถ้าเกิดเรา คอยดูตัวเองตลอดเวลานะครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่เทคนิคเล็กๆนะครับผมก็คือแค่คอยสังเกตแค่นี้เองผมจะสรุปให้เองนะสรุปให้เลยนะครับว่า เทคนิคการกินของผมก็คือ กินเท่านี้ ออกกำลังกายเท่านี้ภายในระยะเวลาเท่านี้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทางไหนถ้าเกิดนาน มันยังน้ำหนักถ้าเกิดเราอยากลดน้ำหนักนะครับผมแล้วมันยังไม่ลง เราก็ปรับเปลี่ยนการกินนะครับค่อยๆปรับไปทีละนิดค่อยๆปรับไปทีละนิด เรื่องพวกนี้มันไม่ได้แบบแค่แบบเดือน2เดือน3เดือนเขาไม่ได้คุยที่เดือน2เดือน3เดือนนะครับเขาคุยกันที่ ความสม่ำเสมอไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดคุณ มั่นใจแล้วว่าคุณอยากทำให้ได้คุณมีเป้าหมาย คุณอยากทุ่มเทกับมันตรงนี้จริงๆ คุณพร้อมที่จะลุยจริงๆพร้อมที่จะทำให้มันเหมือนชีวิตประจำวันของคุณจริงๆนะครับผมคุณก็จะ ประสบความสำเร็จทางด้านนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณคอยสังเกตตัวเองคุณจะเข้าใจร่างกายตัวเองได้มากขึ้นมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ ซัดก่อนเลยแล้วกัน คนก่อน เนาะพูดจบก็ซัดสักแก้วนะครับ ครับบำรุงข้อนะครับบำรุงผิวพรรณสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม